ปัจจุบันเทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งมีผลต่อการพัฒนาประเทศ การศึกษาระดับอุดมศึกษาจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมากในการพัฒนากำลังคนให้มีสมรรถนะตามความต้องการของประเทศ ขณะเดียวกันด้วยการพัฒนาของเทคโนโลยี ความรู้ที่อยู่ในสถานศึกษาอาจไม่เพียงพอต่อการทำงานในโลกอนาคต เราจึงเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ใช้ความรู้ทันที ด้วยการเรียนควบคู่ไปกับการทำงาน โดยการจัดการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงาน หรือเรียกว่า ซี วี Cooperative and Work Integrated Education ซี วี หรือการจัดการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงาน เป็นหนึ่งในกลไกการจัดการเรียนการสอนที่สถาบันอุดมศึกษาและสถานประกอบการ ทั้งภาครัฐ เอกชน ชุมชน ดำเนินการร่วมกันอย่างเป็นระบบ โดยให้นักศึกษาได้เรียนรู้ในสถาบันอุดมศึกษา ควบคู่กับการปฏิบัติงานจริงในหน่วยงานภายนอก เพิ่มสมรรถนะให้นักศึกษา ทั้งความรู้ ทักษะ ทัศนคติ และค่านิยม ทำให้มีคุณลักษณะตรงกับความต้องการของตลาดงาน พร้อมสู่โลกแห่งการทำงานจริงได้ทันที กุญแจสำคัญของ ซี วี คือการร่วมมือกันของสถาบันอุดมศึกษากับสถานประกอบการ เป็นความร่วมมือร่วมกันของสถาบันอุดมศึกษากับหน่วยงานภายนอก ในการผลิตบัณฑิตให้มีสมรรถนะพร้อมสู่โลกแห่งการทำงาน สอดคล้องกับความต้องการของตลาดงานในปัจจุบันและอนาคต การร่วมการออกแบบหลักสูตร เป็นการร่วมออกแบบหลักสูตรที่เน้นสมรรถนะของนักศึกษาที่เชื่อมโยงโลกของการศึกษากับโลกของการประกอบอาชีพ โดยการสร้างความสมดุลระหว่างวิชาการ วิชาชีพ และวิชาชีวิต การจัดการเรียนการสอนมุ่งสร้างสมรรถนะ เป็นการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งสร้างสมรรถนะ ฝึกการแก้ปัญหา มีการวัดผลและประเมินระดับสมรรถนะที่เป็นระบบ การฝึกปฏิบัติงานจริง จะต้องมีการปฏิบัติงานได้จริง พร้อมทั้งผ่านการประเมินการปฏิบัติงานจริง และสร้างการเรียนรู้ในหน่วยงานภายนอก การจัดหลักสูตรของ ซี วี มี สาม รูปแบบคือ หนึ่ง แบบเรียนภาคทฤษฎีก่อนไปปฏิบัติงาน เป็นการเรียนภาคทฤษฎีที่สถาบันอุดมศึกษาจนครบตามกำหนด หลังจากนั้นจึงจะไปปฏิบัติงานในหน่วยงานภายนอกตามระยะเวลาที่กำหนด เช่น สหกิจศึกษาที่เป็นการฝึกประสบการณ์วิชาชีพก่อนการจบการศึกษา สอง แบบเรียนภาคทฤษฎีสลับกับการไปปฏิบัติงาน เป็นการเรียนในสถาบันอุดมศึกษา สลับกับการไปปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบการ ตลอดระยะเวลาการเรียนในหลักสูตรนั้นๆ สาม แบบผสมผสาน เป็นการเรียนภาคทฤษฎีในสถาบันอุดมศึกษาส่วนหนึ่ง และการเรียนภาคทฤษฎีพร้อมกับการปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบการอีกส่วนหนึ่ง ทั้งนี้การจัดหลักสูตร ซี วี ทั้ง สาม รูปแบบต้องเป็นความร่วมมือจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนานักศึกษาระหว่างสถาบันอุดมศึกษากับสถานประกอบการ ประโยชน์จากการจัดการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงาน ในด้านนักศึกษาจะมีทักษะที่หลากหลายต่อการทำงานและการใช้ชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค้นพบตัวเองจากการปฏิบัติงาน มีโอกาสได้ทำงานก่อนเรียนจบการศึกษา และมีช่องทางสู่การเป็นผู้ประกอบการ ด้านสถาบันอุดมศึกษา สามารถผลิตกำลังคนตามความต้องการของตลาดแรงงาน มีรูปแบบการผลิตบัณฑิตที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลก เกิดเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนากำลังคน และต่อยอดสู่งานวิจัยได้ ด้านสถานประกอบการ เป็นการร่วมสร้างกำลังคนที่มีสมรรถนะตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน พัฒนาความรู้ แนวคิด และเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้สิทธิประโยชน์จากภาครัฐ ได้พนักงานใหม่ที่เข้าใจวัฒนธรรมองค์กร ส่งผลให้อัตราการลาออกลดลง ด้านประเทศชาติจะมี Smart Citizen เป็นพลังขับเคลื่อนประเทศสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน